สวัสดีค่ะ Random EP 2 AP Tarot by MukMuay นะคะ ลองมาตั้งมุมกล้องแบบใหม่ดู นะคะว่า เราจะ ได้ยังไง ไฟมันสะท้อนใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่ะ <laughs> เห็นความรกเลยเนาะตรงนี้ เอาอะไรมาบังดี นะคะ เอา ตุ๊กตุ่นนะ อย่างนี้เหรอ ไม่ต้องหรอกเนาะทั้งมัน โอเคค่ะ ในหัวข้อที่2นะคะ จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงใครมาหาคุณ จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวนะ จับไมค์ก่อน ไมค์ทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ สี่ถ้วย ห้าเหรียญ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ไฮโรแฟนต์ ราศีพฤษภ คนสนุกสนานร่าเริง คนขยัน แปดเหรียญ คนที่ แต่เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเด็ดขาด แล้วก็เป็นคนโอเพ่นนะ เป็นคนสดใส โอเค The Empress The Emperor แต่เขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาเก่งเขาฉลาด เป็นคนเบื่อง่าย ขี้หงุดหงิดได้นะคะ อาจจะมีลูกติดได้นะคะ เป็น Emperor อยู่ในจุดที่การงานเขามีชื่อเสียงก็ได้นะ หรือไม่มีชื่อเสียง แต่ก็เป็นคนที่มีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ เดี๋ยว ทำไมฉันไม่วางกล้องอย่างนี้แต่แรก ค่ะ ก็ลองดู มันก็กลับมาเหมือนเดิมมาดิเนาะ ย้ายไพ่มาตรงนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะทำให้ทุกคนปวดหัว พอดีซื้อโต๊ะมาใหม่ก็จะได้ให้มันกว้างขึ้นนะคะ ความต้องการที่ซื้อก็เพราะว่ามันกว้างขึ้น แต่จริงๆโต๊ะในบ้านนี้เต็มเลย โอเค คนลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ชอบสั่งชอบสอน หรือเป็นคนที่ เข้าสังคมได้นะ เข้าสังคมได้นะคะ เป็นคนกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่ทำอะไร หยิบจับอะไรได้หลายอย่าง ทำงานได้หลายอย่าง ไม่จำเป็นต้องตรงกับสาขาวิชาที่เขาเรียนมา หรือที่เขาเคยทำ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ อยู่ได้ทุกสถานการณ์เป็นคนสดใสนะ แต่เขาก็มีความแบบเป็นผู้นำเป็น leader ในตัวสูงนะคะ Emperor อาจจะได้งานในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าเป็น lead อะไรได้นะคะเป็นชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกชาว ธาตุดินพฤษภธาตุลมเมถุนตุลกุม คนเกิดวันอาทิตย์คนอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีความเป็นเด็กในตัวอายุอาจจะ มากแล้วแต่เขามีความสดใสมีความเป็นเด็กนะ inner ของเขาอาจจะมีความเป็นเด็ก10ถ้วยเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานนะคะเป็นโสดนั่นแหละ เพราะว่าไพ่ของการแต่งงานหรืออาจจะเป็นคนที่อยากอาจจะไม่ยึดติดกับ การจะต้องได้แต่งงานหรือชีวิตนี้เขาอาจจะมี mindset ว่าไม่จำเป็นหรือว่า จะต้องได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคนคนนี้เขามี mindset แปลกๆก็ไม่แปลกหรอกนะคะสมัยนี้ก็อยู่โสดกันเยอะนะคะเพราะว่าอาจจะไม่เจอคนที่ใช่ ไม่เจอคนที่ดีนะคะ เขาเป็นผู้หญิงเก่งเก่งและแกร่งนะเขาเป็นคนลุยๆนะคะเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองดูลักษณะนะคะDaughter of Wands มีคนเป็นคนมากความสามารถมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะคนนี้พูดจาเด็ดขาดฉะฉานเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาอาจจะไม่หวานนะคะคนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาหาคุณThe World เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ ร่ำรวยมากนะคะ หรือไม่ได้แบบ เป็นคนโดดเด่นอะไรมาก แค่เป็นคนทำงานเก่ง เพราะว่าไพ่ The World กับหัวเขารู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ย คนคนนี้อาจจะเจออุปสรรคในปัญหาในชีวิตมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาเป็นคนที่ เนี่ยมี8ดาบ เขาเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะรักคนยากแล้วก็เป็นคนที่ อาจจะต้องชีวิตเขาไม่มีคำว่าโชคดีนะคะ ทำไมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น6เหรียญกว่าจะได้อะไรมามันยากนะคะในชีวิตคนอื่นเขาอาจจะได้มาไม่ยากเท่าไหร่แต่คนคนนี้ มักจะเจอบททดสอบที่ค่อนข้างจะหนักหน่วง6เหรียญ นะคะ6เหรียญนี่เป็น เขาเป็นคนชอบทำบุญทำทานขี้สงสารชอบเห็นใจคนอื่น ชอบชอบอะไรเขาเรียกอะไรช่วยเหลือคนอื่นจะช่วยเหลือในทางใดก็ตาม <coughs> คนคนนี้ชอบช่วยเหลือคน นะคะไม่ว่าเขาจะมีน้อยมีมาก ถ้าเขาอยากช่วยหรือเขาพอช่วยได้คนนี้เขาจะช่วยตามสถานะของเขานะคะ นี่คือคนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาหาคุณ เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวนะคะ หรือเขามีความรู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว เขาใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้นะคะ มาตลอด เนี่ยค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว Hermit อาจจะเป็นชาวราศีกันได้ อาจจะเป็นคนที่มีปมปัญหาหรือมีอะไร ในใจห้าถ้วยรู้สึกขาดแคลนรู้สึก เขาอาจจะเป็นคนที่เจอความผิดหวังในเรื่องของความรักมาบ่อย แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ปิดใจไปแล้วตอนนี้ หรือเก็บเนื้อเก็บตัวรักสันโดษ อาจจะเขาก็มองเขาอาจจะคิดว่าคนคนนี้ที่จักรวาลเหวี่ยงมาให้คุณเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าชาตินี้เขาไม่น่าจะมีคู่ได้ หรือเขาไม่ได้สร้างคู่มาให้เขานะคะ เขาอาจจะต้องสันโดษ เขาอาจจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโม หรือว่าอยู่ในศีลในธรรมนะ เป็นคนชัดเจนกับตัวเองว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร เก้าเหรียญเป็นคนที่ ไม่ได้มีฐานะแบบร่ำรวยนะบอกตรงๆ เพราะว่ามันกลับหัว เขาคิดว่าตัวเขาทั้งการงานการเงินเขายังไม่มั่นคงหรอกคนคนนี้ที่จะเหวี่ยงมาเจอกับคุณ แต่เขาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะ ถ้าดูนะ ก็ไม่ได้เลวร้าย จิตใจนะ พูดถึงจิตใจเขา อ่อนโยนพอสมควร หกถ้วยเห็นไหม ทำไมจักรวาลเหมือนจะเหวี่ยงคนเก่ามาหาคุณนะแปลก หกถ้วยมันมีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นนิสัยใจคอของคุณและคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะโอเค จักรวาลคู่ของคุณเนี่ย หรือคนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาหาคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ มีความรู้สึกว่าเหมือน เขาให้คุณเขาเหวี่ยงมาเพื่อให้คุณเยียวยาคนคนนี้นะ เหมือนคนคนนี้เขาไปเจออะไรมาที่แบบว่า เป็น10ดาบ นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ เขาขาดความรักอ่ะ เขาขาดความรัก เขาขาดการถูกเติมเต็มนะคะ สิ่งนี้คือแบบว่า เขาขาดแล้ว เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าอยากให้คุณ ดูแลเขา อยากให้คุณแบบ เยียวยาคนคนนี้แปลกจักรวาลเหวี่ยงคนแบบนี้มาให้ เขาอาจจะ The Star กับหัว เขาอาจจะไม่ถูกใจคุณนะ ไม่ตรงไทป์ตรงสเปค แปลกนะ คือเปิด random มา2 random ติดกันเนี่ย ได้ energy คล้ายๆกันเลย มีพลังงานของคนเก่าได้ คนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาหาคุณ โอเค ถ้าคุณไม่อยากได้คนเก่าก็คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ เป็นคนปิด รักคนยาก ปิดใจ มีกำแพง นะคะ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดี ทำไมมีความรู้สึกอย่างนั้น นี่คือคนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาให้คุณ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณนะ แล้วจักรวาลเหวี่ยงมาให้เนี่ย เหมือนคุณกับเขาจะต้องมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์อะไรกันสักอย่างหนึ่ง